สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนพับจรวดนกฮูกกันนะครับ อุปกรณ์คือใช้กระดาษขนาดเท่า A4 สีอะไรก็ได้นะครับ ขั้นแรกพับครึ่งนะครับ กางออกนะครับ และพับด้านใดด้านหนึ่ง พับด้านข้างมาหาเส้นกึ่งกลางเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ทำเหมือนกันเลยครับ ตอนเสร็จรูปแบบจะเป็นเหมือนตอนหน้าคลิปเลยนะครับ ที่ผมเอาให้ดูนะครับ เมื่อตอนเสร็จแล้วนะครับ จะได้รูปแบบนี้นะครับ ต่อมาพับลงมาตามรอยเส้นของที่พับไว้ตรงสามเหลี่ยมนี่เลยนะครับ พับลงมาเลยนะครับ อย่างนี้ครับ พอได้รูปแบบนี้แล้วนะครับ ใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ พับ จากนั้นพับขึ้นมาจากที่วัดนะครับ ให้ได้ประมาณ 7-8 เซนนะครับ แล้วพับขึ้นนะครับ จะได้รูปแบบนี้นะครับ ต่อมาพับพลิกกลับก่อนนะครับ แล้วพับไปอย่างนี้นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นกางออกก่อนนะครับ และพับตรงนี้ลงมา แบบนี้นะครับ ตามรอยเส้นตรงบริเวณข้างบนนี่เลยนะครับ พับลงมาเลยนะครับ จากนั้นก็พับเก็บแล้ว พับ เหมือนเดิมเลยนะครับ พอได้รูปแบบนี้แล้วนะครับ ต่อมา เราจะ ตัด ให้มันเป็นรูปทรงปีกนะครับ โดยการ พยายามใช้มือจับกระดาษทั้งสองข้าง ทาบไว้ด้วยกันนะครับ จากนั้น ตัดเลยนะครับ โดยตัดเป็นรูปแบบนี้นะครับ ขั้นตอนนี้จะ ยากหน่อยนะครับ ค่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้น ตัดขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วตัดในตรงไปในทางแนวนอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นต่อมาตัด พับตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้ จะได้ตัดตรงนะครับ จากนั้นตัดไปตามรอยที่เราพับไว้เลยนะครับ ต่อมาตัด เป็นเฉียงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตัดไปเลยนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ จะได้รูปแบบนี้นะครับ ต่อมาพับลงมาเลยนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ พับลงมาเป็นปีกนะครับ ต่อมาตรงนี้ก็พับลงมาด้วยนะครับ ทั้งสองข้างเช่นกันนะครับ เสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ นี่สวยงามและเท่มากเลยนะครับ เอาละครับ ต่อไปผมจะร่อนให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะร่อนให้ดูครับ เอาละครับ ผมจะร่อนให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ร่อนดีมากและสูงมากเลยนะครับ ที่จริงนะครับ แต่ที่ของผมมันแคบไปหน่อยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดกระดิ่งเพื่อคอยรอรับชมติดตาม วันนี้ผมไอซ์ลาไปก่อน สวัสดีครับ